สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Project Zomboid ใน part ที่สามแล้ว เว้และเมื่อวานนะครับ <laughs> ไม่ใช่เมื่อวานดิเมื่อ part ที่แล้วนะครับ เราได้นอนแล้วก็ตื่นมาตอนนี้ก็เป็นตีสองครึ่งนะครับ อีกสักพักหนึ่งนี่ก็เช้าแล้ว ผมจะรอเช้าก่อนนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นอาบน้ำกันเลยดีกว่า เร่งรอบเลยอืมล้างหน้าได้เดี๋ยวสิวขึ้น ในโลกซอมบี้ต้องหล่อนะครับ ซอมบี้จะได้หลงเรา จากนั้นซอมบี้ก็ไม่ตีไงทุกคน อืมอาบไปแล้วพอดีมันหิวน้ำนี่ก็ดื่มน้ำต่อเลย <laughs> รู้สึกเบื่อ เบื่อนี่เป็นอะไรที่ น่าจะหาทางแก้ยากหรือเปล่า เออเรามีหินเก็บไว้ด้วยแฮะ เบื่อจังเลย ช่วยหาอะไรแก้เบื่อให้ผมที นัตยสี นิตยสารมีหรือเปล่า อ๋อ อ๋อคือโอ้คือเล่นเกมเออ แกะเครื่องเล่นเกมเลยนะครับ แกะได้ไขควงนะอันเนี้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ แกะนี่คือ <laughs> ทำทำลายมันหรือเปล่าอะไรวะ ไม่ใช่เอามาเล่นเออ ดูดิ อ้าว นี่ไงได้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เลย เครื่องเล่นเกมผมหายไปแล้วทุกคน นึกว่าแกะออกจากกล่องปะโถเอ้ย ผมโดนเกลียนแล้วตอนนี้ แล้วผมจะเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไปทำอะไรล่ะเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีของอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับ พอคิดอีกทีเราทำจุดไว้ก่อนดีกว่าตรงนี้นะครับ ว่าเราเคยมาพักผ่อนนะ อ่า ผมคิดว่า part นี้นะครับ เราจะหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งได้แล้วนะทุกคน ไม่งั้นเราก็คงจะเสียเวลาในการหาที่อยู่นะครับ และสร้างของก็สร้างไม่ได้สักทีเพราะไม่มีที่อะเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะมาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเออผมจะมาดูที่ตรงนี้ก่อนที่เป็นสีม่วงๆนะ ผมว่าน่าจะเป็นอาคารใหญ่ๆนะครับ เข วางแผนเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราต้องมีบ้านเป็นของตัวเองนะทุกคน แต่ตอนนี้ข่อยหิวข้าว ข่อยก็กินข้าวได้บอ แล้วกินมะนาวเลยไง มันเปรี้ยวจืดจืนจัดจ้านเหลือเกิน ว้าวเปรี้ยว ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่าวิตามินซีเนี่ยอาจจะช่วยให้เราไม่ค่อยเป็นหวัดนะครับ หาข้อมูลเอาด้วยนะทุกคน ผมอาจจะมั่วก็ได้ <laughs> กินแตงกวาด้วย อืมงำงำงำโอ้ย เริ่มอิ่มขึ้นมาแล้ว ปืนก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ จริงๆก็อยากเก็บแหละ แต่มีไว้มันอุ่นใจ เก็บดีไหมนะ ผมว่าผมเอาค้อนเก็บดีกว่าทุกคนค้อนเป็นอุปกรณ์ช่างนะ เก็บไป ผมน่าจะเอาจอบเก็บไปด้วยอ่ะไอ้พลั่วเนี่ย พวกก็เป็นอุปกรณ์ช่างเหมือนกันในอนาคตเราคงได้ใช้ประโยชน์มากกว่าการตี ตอนนี้ก็ใช้กระทะทรงลึกไปก่อนแล้วกัน พับจีสไตล์ไปผมว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกโมงแล้วหกโมงแล้ว ทันเปล่าวะ เปิด Light and Living ฮ่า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  เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงทีวีแต่มาและคำพูดนะครับบอกว่าอะไรสักอย่างครปีครากโปรโปรอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว จบที่หกโมงครึ่งเหรอเนี่ย แต่ทำไมไม่ได้ยินเสียงทีวีเลยวะ ลดแค่หนึ่งก็ควรได้ยินหน่อยเนอะ แต่ช่างมันเถอะทุกคน ได้เวลาไปตึกสีม่วงแล้วตอนนี้ ไปหาที่อยู่ใหม่ของพวกเรากันดีกว่า โอเคข้างนอกมีซอมบี้ตัวหนึ่งนะครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ก็สว่างดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยแล้วทางขวาไม่ใช่ทางซ้ายนะอย่างเยอะ โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้เนี่ยน่าจะเป็นซอมบี้ที่ผมล่อมาแน่ โอ้โหตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยแล้วตรงนี้มันคืออ๋อ สถานีดับเพลิงใช่ไหม โอเค ผมจะตีไปด้านบนแล้วกันนะครับถ้าผมข้ามรั้วไปนี่ผมน่าจะเจอศึกหนักแล้วก็เหนื่อย อืม ปาบ โอ้ยอยากให้ซูมใกล้กว่านี้จังเลยอ่ะเห็นฉากต่อสู้สุดเฟี้ยวอะไรแบบนั้น โอ้ยเปิดอ้าว ใจเย็นน้องชายใจเย็น ใจเย็นอย่าเพิ่งทำลายประตูอย่าเพิ่งทำลายประตูรอก่อนสุดหล่อกำลังไปหา นี่และตีด้วยกระทะทรงลึกไงอืมสุดท้ายก็จบด้วยเท้าสุดเท่เลย และกรรไกรได้เก็บเข้าไปแล้วนะครับกรรไกร นี่ถ้าเป็นกันเชียงนี่ป่านนี้ว่ายน้ำมันเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย นี่เราจะเล่นบุ๊กอะไรกัน เอ้ยอะไรอะไรวะ อ๋อ โอ้ยเลื่อยโอ้ยผมรอมานานเรื่อยๆอ่ะ ในชุดปฐมพยาบาลกับหลอดไฟด้วยอะดิ ว้า โอ้ยถ้าตัวนี้ตายไปนี่ผมเสียดายแน่นอนเสียดายเลื่อยอะทุกคน มันใช้ในการแยกไม้นะครับ น้ำอัดลมกับไวน์แดงเหรอโอ้ไวน์แดงก็ดีน้ำอัดลมก็ได้ ทำ Molotov หน่อยไหม เอ่อ หยิบมาก่อนอ้าว หยิบไม่ไปอ่ะหยิบมาก่อนนะครับ ถ้าเรามี Molotov เราจะสามารถปาใส่ศัตรูได้ไหม อ้าวผิดอันครับอยู่นี่ เออมันควรจะเป็นอยู่ที่การอยู่รอดเหรอ ฮะ ไม่ใช่เบอร์ ทำอาหารไหม <laughs> ทำทำอาหารกับ Molotov อ๋อสร้างผ้าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคได้นะครับแต่ว่า หรือว่าไวน์มันใช้ทำ Molotov ไม่ได้เหมือนเหล้าหรือเปล่าเกมนี้ทำได้หรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้ว ช่างมันแล้วกัน บ้านนี้นี่เป็นบ้านที่มีอารยธรรมนะครับทุกคน สังเกตได้จากซองขนมหลากหลายที่ ทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่ามีการพยายามเอาชีวิตรอดในช่วงขณะหนึ่งนะครับจากนั้นก็ โดนซอมบี้กระทืบภายในบ้านเลยนะครับน่าจะเกิดจากการ คนคนหนึ่งนะครับออกไปเที่ยว อะไรแบบนั้นเหมือนในหนังว่าแบบหนังฆาตกรอะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะอยากออกไปไหนแล้วก็ตุยนะครับจากนั้นก็มาหาเพื่อนแล้วก็ตุยกันเป็นหมู่คณะ ต้องเป็นแบบนั้นแน่เลยสัมผัสได้ สัมผัสหนังของผมมันบอกผมมา เออ โอ้ยดูอย่างเยอะอย่างเยอะ ดีนะครับเนี่ยที่เราไม่ไปข้างบ้านก่อนไม่งั้นโดนกระทืบเละแน่เลย เอ้ยเราพลาดของเด็ดของดีที่เรียกว่าโลงเก็บของไปได้ไงวะ เดี๋ยวผมต้องมาดูก่อนนะครับของทั้งสองบ้านเลยอะ โรงเก็บของเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากพลาดสุดๆเพราะส่วนใหญ่จะมีพวกอุปกรณ์ช่างนะทุกคน โปรดจะทำให้ผมพลาดด้วยการพังล็อกทีนะ เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ อ่าแผนที่เหรอ อ่านก่อนเด้ เฮ้ยจริงๆผมไม่ต้องอ่านก็ได้ดีกว่าแต่ว่าแผนที่บางอันน่ะทุกคน มันจะมีแบบ จุดจุดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เออ รองเท้าทหารดีกว่าที่ผมใส่อยู่ด้วยตอนนี้ผมใส่รองเท้าอะไรวะ โอ้ยคันคอ เท้าธรรมดากันเหรอเนี่ยใส่รองเท้าทหารเลย combat ของแท้แล้วตอนนี้บวก damage ปะครับผมถามจริง คุณบวกนะ สักห้าหมื่น damage อะ combat มันแข็ง โอ้ยแท่งเหล็กก็มาแล้วไง เอาเดใส่หลังเลย คิริโตะพกแท่งเหล็กแล้วตอนนี้คิริโตะเด็กช่าง โอ้หนักเกินเหรอ เฮ้ย roof light นี่มันไฟไฟเพดานเหรอ ไฟดาดฟ้าอะไรวะ อืมไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ละ ไขควงผมก็มีเยอะแล้วอะ แล้วตอนนี้ผมติดสถานะหนักด้วย เอาปืนเก็บเข้าไปนี่ก่อนดีกว่าใส่กระเป๋านะครับ เจอเอ้ยปิดโชว์เลยเป็นไงตกใจอะดิผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าผมจะปิดหน้าต่าง อ่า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  เป้าหมายรอก่อนนะครับ อีกแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ โอเค โอ้ยถังน้ำมัน ท่อเหล็กด้วยอ่ะ เออเหล็กเหล็กไหนแข็งแรงกว่าโอ้เหล็กเหล็กเหล็กเขาแข็งแรงกว่าทุกคน เหล็กผมแม่งสถานะแดงแจ๋แล้ว หยิบไปที่หลังนะขอแท่งที่แข็งแรงที่สุด เอาที่ดีที่สุดมาให้ผมซะสิ เข กดผิดอะไรวะ <laughs> ติดนิสัยจู่ๆก็คลิกขวาเฉยเลย กระทะทรงลึกทิ้งไปด้วย ฉันไม่ต้องการกระทะทรงลึกแล้ว อ่า มันต้องโดดข้ามไปจริงๆว่ะทุกคน แต่พอโดดข้ามก็เจอศึกหนักเลยนะ แต่เราในตอนนี้ก็คงไหวอยู่ละมั้ง ก็คงไหวอยู่ละมั้ง <laughs> นี่โอ้ย นี่ซอมบี้เพิ่งตายไปกี่ตัววะเนี่ย ทำไมมันมีกึ่งวิ่งด้วยอ่ะ อืมเอาดิ โอ้ เฮ้ยหมวกคาวบอยมาในกระเทกมาโหดเนี่ยโอ้เท้าโลน มาแล้ว ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
นี่มันอะไรกันล่ะ เออนี่ไม่ใช่ว่ามันเป็นอ้าวไม่ใช่ตอไม้ที่เก็บได้กันเหรอเนี่ย
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ ว้าวเฮ้ยมันเห็นผมแล้วจริงดิ ไม่เห็นหรอกตามันตามันไม่ดีทุกคน คือตาไม่ดียายเขาเลยไม่อยู่ด้วยไงไม่ใช่อะไรหรอก แต่เราจะอยู่ที่นี่จริงเหรอ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยนะปั๊มดับเพลิงอะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูจะไกลเมืองไปหน่อยแฮะอาจจะเข้าปั๊มดับเพลิงก่อนก็ได้ เป็นที่แรกที่เราจะอาศัยอยู่ชั่วคราวไง เพราะปั๊มดับเพลิงก็ของเยอะอะโดยเฉพาะพวกขวานดับเพลิงอะทุกคน ฟาดมันฟาดมันแน่นอน เรียบร้อย สวมใส่กางเกงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเลยมาแกะกางเกงจากศพนี่แหละ อืมกางเกงสวยดีนี่นะ
ขอยืมหน่อยนะครับ
เสร็จยังโอ้ช้าเหลือเกิน เฮ้ย make sheet นี่อ๋อ ทำให้เป็นเศษผ้าเหรอ ไม่ไม่เหมือนกันแฮะ ไอเป็นการอัปเกรดหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะว่าเป็นม็อดหรือเปล่านะครับลืมเหมือนกันว่าลงอะไรไปบ้าง เสื้อคลุมหนังฉันไม่ต้องการแล้ว เอ้ยผมได้ยินเสียงซอมบี้เดินมาจากทางด้านซ้ายนะครับทางด้านเก้านาฬิกา น่าจะเป็นซอมบี้อยู่แน่นอนอ่ะ โปรดระวังตัวไว้นะครับทุกคน เพราะซอมบี้มันอันตราย ฉีกผ้านะครับเราจะมีเอ่อ มีสิทธิ์ได้อะไรหนังเหรอ อ๋อเป็นเสื้อคลุมหนังนี่เราเลยได้หนังมาเนาะ หนังอะไรวะอเวนเจอร์สองเหรอ <laughs> ฉีกยีนด้วยไง ปึ๊บอ๋อช้าแต่ก็ค่อยเป็นค่อยไป น่าจะเอาสิงลมควันมาแฮะพอเอาสิงลมควันมาก็ไม่เจอบุหรี่แต่พอเจอบุหรี่ก็ไม่ได้เอาสิงลมควันมานี่ก็สูบปอดขึ้นอย่างเดียวเลย ติดม่าน โอเคผมจะเอาหีบเอ้ยไม่ใช่ผมจะเอาตู้ตรงนี้เป็นตู้เก็บของนะครับ ผมจะย้ายสองอันนี้ไปไว้ที่ตู้อื่นก่อน โอเค มันน่าจะมีคีย์ลัดที่ผมไม่รู้ว่ามันกดตรงไหนนะ แต่เอาเป็นว่าไม่กดละกัน เอาละสิ่งของที่มันจะเป็นนะครับผมจะเก็บในนี้ก่อนอันนี้เช่นกระเป๋านี่เก็บเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเก็บด้านนี้นี่ว่านี่เก็บกระเป๋าเข้าไปนะครับ ใส่ไปทั้งกระเป๋าอะเด้ เออใส่หนังด้วย ยีนด้วยผ้าสกปรกใส่ไวแดงไปด้วย นี่เขาเรียกว่า ช่างดับเพลิงเขาเก็บไว้กรึบกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาอะไรมาปิดแล้วกัน แต่เปิดไว้ด้วย ผมไม่ชอบปิดหน้าต่างอ่ะ หลักๆเลยคือถ้าซอมบี้บุกมานะครับ มันจะไม่ทำหน้าต่างผมพังเฮ้ยนิตยสารโป๊ ทุกคน ไม่คิดเลยว่าเกมนี้จะมีนิตยสารโป๊ด้วย ขอขวานหน่อยได้ไหมครับโอ้ยหมวกเจ้านี่ดับเพลิงตอนนี้ผมยังเป็นเทคมาโอ้มาแล้วขวาน ตอนนี้ผมยังเป็นเทคมาโหดเหมือนโอ้เจ้าล้น ยังคงไม่เปลี่ยนง่ายๆอ่ะ เท่ซะขนาดนี้ ระหว่างเท่กับดีใครเขาจะเลือกดีล่ะเขาเลือกเท่กันทั้งนั้น ใช่ไหมทุกคนผมรู้ใครๆก็เลือกเท่ อยากเป็นคนเท่ๆแบบผมหรือเปล่า <laughs> อ่าอันนี้เขาเรียกว่าท่อส่งนักดับเพลิงนะครับ ผมก็มั่วเอาอะแต่ประมาณนั้นแหละ เฮ้ยมีของปลูกมีโอ้โห ตัดสินใจถูกที่อยู่ที่นี่ เอ่อตอนนี้ผมรู้สึกถึงอันตรายอย่างหนึ่งก็คือ ข้างนอกนะครับ มันน่าจะมีกระจกทางด้านด้านนอกอะ่ะ เพราะฉะนั้นบางทีผีอาจจะเห็นเราจากด้านใน อ่านั่นไงกระจกจริงด้วย อันนี้เป็นห้องยิมนะครับไม่เข้าไป ผมอยากหาหลอดไฟมาก โอเค ถ้าผมไปล่อตีข้างนอกจะได้หรือเปล่า เพราะผมไม่อยากให้ซอมบี้แบบมาเกลื่อนในเนี่ย นี่มันสถานที่ทำการของเรานะ จะซอมบี้มาเกลื่อนได้ยังไง เยอะเปล่าดูก่อนแป๊บนึง โอ้ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ตรงนี้นี่มาแล้ว เลิกกลับแล้วหนึ่ง นักดับเพลิงแท้ๆทำไมถึงพลาดท่าได้ง่ายๆเราเออ เฮ้ยมันจริงๆเลยอาวุธไรอาวุธคมเนี่ย หนักๆตีแล้วมันมัน เออ เอาสิวะ โอเคเดี๋ยวฉันจะเอากระเป๋ามาเก็บพวกชุดของพวกแกนะเดี๋ยวจะไปเก็บเอาไว้ พวกแกคงไม่ได้ใช้แล้วแหละในชีวิตนี้แต่ฉันต้องใช้เผื่อฉันตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> อืมโอ้ดีจริงๆเลยอ่ะทีเดียวเลยอ่ะทุกคน อย่างฟินโอ้ฟินเหลือเกิน พวกไม่มีหมวกก็จิ๊บจิ๊บหรอวะ โอ้แต่เริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้ stamina เริ่มหมด ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวศพผมฝังให้อย่างดีเลยผมมีที่ขุดแล้วว่าจะลองฝังศพด้วยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหตกขวานขึ้นนี่หว่าไม่ใช่โดนกัดตกใจวะ เออ ไอ้สองคนนั้นน่ะมาเลย แค่สองคนน่ะไม่เอาเพิ่มน่ะแค่สองคนเท่านั้น แค่สองคนนี้เท่านั้น อ่าปิดอยู่แล้วก็เปิดเค โอ้ยติดสถานะเริ่มอ่อนล้าว่ะ ไปอาบน้ำแล้วนอนก่อนดีกว่าผมว่า เดี๋ยวเรายังเคลียร์ ไม่จบเลยดีกว่า ยังเหลือพวกชั้นบนนะครับตอนนี้ เฮ้ยแล้วมีซอมบี้อยู่ชั้นบนด้วยได้ยินเสียง เอ้ยเอ้ยมาแล้วตรงนี้ อ้าวไม่ใช่ห้องนี้เหรอ อืม โอเค เดี๋ยวฉันจะมาเคลียร์ของนะ แต่นี่ขอเคลียร์ซอมบี้ก่อน หวังว่าซอมบี้จะไม่เยอะนะ เฮ้ยหรือว่าไม่ได้อยู่ในบ้านวะ อ้าวได้อยู่ข้างนอกนี่หว่า อ้าวอยู่ในบ้านก็มี เฮ้ย ข้างนอก เฮ้ย ห้องยิมบ่ โอ้มันจะอยู่ชั้นล่างนะทุกคน โอ้อย่าทำลายเสียงดังดีพอเสียงดังซอมบี้มันก็แบบรู้ตัวแล้วมาแล้วครับ โอเคไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่ ปึ๊บ ว้าวเดินก่อนเดินก่อนไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็อันตราย stamina น่าจะไหวอยู่นะ อืม โอ้ยเริ่มอ่อนแรงสุดๆแล้วอ่ะทุกคน <laughs> ดื่มกันน้ำส้ม อาจจะเพิ่ม stamina โอ้อร่อยเหลือเกินเนี่ยน้ำส้ม ดื่มแล้วสดชื่นวิตามินซีนี่เต็มร้อย เออ ตัวอื่นก็น่าจะใกล้หัวแตกแล้วล่ะ เออ โอ้เหนื่อย รีบไปนอนก่อนทุกคนเดี๋ยวพอนอนเสร็จเราค่อยตื่นมาทำธุระนะครับ อ้าวตื่นตระหนกเกินกว่าจะหลับได้ โอเค เราไปสักพักครับเดี๋ยวก็คงหายตื่นตระหนกนะ ตอนนี้มาหาอะไรกินก่อนดีกว่าแล้วกัน เอออาบน้ำเลยดีกว่าผมว่า ก่อนนอนนะครับเราต้องอาบน้ำนะครับจะได้เอาตื่นตระหนกหายแล้วไง นอนก่อนเดี๋ยวเอ้ยเราตอนนอนถอดเสื้อไหม คือเปียกมันมีผลเสียอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ไม่ถอดแล้วกันนอนไป วันนี้เราเจอศึกหนักเหมือนกันนะเนี่ย แต่เราก็เคลียร์ภายใน สถานีดับเพลิงได้แล้วนะทุกคนก็ หลังจากนี้คงสบายแล้วล่ะเรามี safe zone หนึ่งอันแล้วอ่ะ part นี้เราจบเลยเราจบ <laughs> จบเลย part นี้เราจบคลิปไว้ที่ตรงนี้ดีกว่านะครับผมว่าเพราะว่าการเคลียร์นี่ก็ เดี๋ยวผมนอกรอบอาจจะไปทำให้มันดีขึ้นนะมันถึงทำความสะอาดศพซอมบี้อ่ะ เนื้อทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้าดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกันในสถานีดับเพลิงนี้นะครับจะไปหาของที่ไหนจะปรับเปลี่ยนมันยังไงก็แล้วแต่นะตอนนี้ก็คงต้องปิด part แล้วล่ะ ตอนนี้อัดคลิปมานานมากแล้วครับสี่สิบกว่านาทีแล้ว คลิปเราก็ไม่ค่อยตัดซะด้วย <laughs> เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จแป๊บนึงเด้อ เร่งเวลาเลยไงโอ้เร่งขนาดนี้ยังช้าทุกคนดูดิ อ่าเดี๋ยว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  ของในกระเป๋ายังไม่หมดเลยไม่ใช่อ้าวไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ถือเอ้ยยกเลิกไงยกเลิกไงทุกคนยกเลิกไม่เป็นเฮ้ย มันสายไปแล้ว เดี๋ยวนอกรอบนะครับทุกคนผมจะไปทำการเก็บพวกของจากซอมบี้นะ part หน้ามาจะได้ไปทำอย่างอื่นเลยนะครับสำหรับ <coughs> โอ้ยคันคอ โอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ live stream ไม่ใช่ live stream อีกดิ เออผมเป็นอะไรกับ live stream เนี่ยเนาะช่วงนี้เล่น live stream อย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับสำหรับ part หน้าของ Project Zomboid จะไปทำอะไรก็ติดตามชมด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ปุยแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย